เอาละครับท่านผู้ชม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้ก็จะมาเล่น คอมโบ ม้าอาญานะครับ คอมโบเก็บ2ดาวนะครับ ได้เหรียญทองชัวร์นะครับ ถ้าชนะนะ ตายยากนะครับ พอขึ้นขี่อาญานะครับ รอ22วินาทีครับ ไปชนบัฟฟ้านะ มันก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ จังหวะบัฟฟ้าเกิดพอดี ก็ ฟาร์มฟ้าก็ไปจบ แดงเหมือนเดิมครับ เมียเขาโผล่ล่างนะไม่มาเคลียร์กลาง
First blood.
นี่ทาร่าโดนลุมนะครับ อันนี้เราจะไม่ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เคลียร์กลางนะ ปล่อยให้เมียนมาเอา เมียนเป็นอาญานะฝั่งเรา แทง2ตัวฝั่งนู้น อันนี้มือลั่นนะครับ คนเน็ตกากนิดนึงครับ มือไป กดอันตีแล้วกด2ทีครับ กดย้ำๆ มันไม่ยอมขึ้นให้นะเมื่อกี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อันนี้ไม่ตัดนะครับ จะลงแบบเรียวๆแบบยาวๆเลยครับ ดูเพลิน
An enemy has been defeated.
ทายา XQ ไป1ครับ
ดีมาก
ทางที่ดีบอกเพื่อนเอาวีคมานะครับ เอา XQ มา ไม่ได้คิวนะครับ ปามือโดนแบบนี้ก็สวยครับ ตายหมดครับ ใส่นัวครับ
You have defeated an enemy.
อันนี้ก็ได้เปรียบนะ ได้ทั้งฟาร์มฝั่งโน้นแล้ว ได้คิวมา เอามังกรเสร็จก็มาเริ่ม timing ใหม่ครับ ฟาร์ม ฟ้าเหมือนเดิมแล้วก็ไปเอาแดงครับ วนไปเรื่อยๆครับ หมาต้องใช้ของ damage นิดนึงนะถึงจะตีแรง ถึงจะดูดเลือดโหดนะ ออกแท้งมันจะ ตีไม่แรงนะ ออกเป็น damage ล้วนเนี่ย นี่ก็จะไป กดอลินช่วยทาร่านะ ทาร่ายืนไม่ไหว มือไม่โดนอีกแล้วครับ ขึ้นมานะครับ ดูเลือดจัดครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ยังไม่ได้คิวนะครับ ก็แอสซิสต์ไป4แล้วนะ ว้ามาช่วยบนนิดหน่อย ฝั่งนู้นไม่กล้าเล่นนะ อลิส
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มีลงไปกดล่างอีกแล้วครับ
An ally has been defeated.
ทางที่ดีนี่ช่วงต้นเกมนี่อาญาต้องไป เดินคู่กับโรมนะ ไปเคลียร์กลางนะ ยังไม่ต้องมากับฟาร์มอะ อันนี้รอดักเล่นนะครับ รอมีตัวเดินมาแหลม ป่ามือโดนแบบนี้ มีแต่ตัวบางๆครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เรียบร้อย เก็บไป2ครับ solo queue
Your tower has been destroyed.
ทาร่าเอ็นไม่ไหวครับ โดนอเลนกด อันนี้ผมไม่รู้นะว่า อะไรวะ ว่าทาร่ามันสู้อาเลนไหม อันนี้ไม่รู้นะ เห็นทาร่าโดนกดยับเลย ก็ คิดว่าน่าจะลงไปช่วยนะครับ
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ทาร่าปิด damage ได้ครับ
Làng thân, rồi ta sẽ tìm được nàng.
มากันกลางนะ ซิวจะเอากลาง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้รีบขึ้นไปช่วยบนนะ ไม่ได้เอาเลสนะ
Ultimate.
บนยืนไม่ได้นะ
Your team has
เพราะว่าไม่มีเมียนอยู่กับเรา ปามือโดนแบบนี้ก็ใส่เลยครับ
An enemy has been defeated.
มือไม่โดนนะครับ ให้เวียนรอดไป ไม่กลับครับแบบนี้หวานเจี๊ยบ โอ้โห ไม่ยอมกลับบ้านนะเวนนะ ห้าวจัดเลยจะ ยอมกันป้อมอะ สุดท้ายทั้งตายทั้งเสียป้อมเหมือนเดิมครับ แบบนี้ไม่ต้องกันนะครับ ปล่อยแตกไปเลยนะ อย่างน้อยก็ไม่ตายนะ ก็สโนว์บอลไปแล้วครับ 6-0 นะสกอร์ตรงนี้ ตายยากนะครับ มีเกาะอาญานะ ลงมาได้สบาย อันนี้เน็ตกากครับ เดี๋ยวฝั่งนั้นไม่กล้าเล่นแล้ว ซิลเจ็บหนัก
Quên dọc giang sơn.
หาจังหวะเข้าครับ มือไม่โดนนะ ถ้ามือโดนนี่ นายวิ่งใส่เลยนะ นี่เพื่อนเราเล่นนะ ไม่รอมือแล้ว เปิดเลย อือหือ ดูเลือดนะครับ เด้งขึ้นมาแบบเกือบเต็มหลอดอะ หมุนเดี๋ยวละที มาวน timing ใหม่ครับ ไม่มีอะไรแล้ว ฟาร์มครับ เกมนำกันที่เงินนะ
Lớn nhanh như thổi.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Quen dọc giang sơn.
ฝั่งโน้นก็อาเรียนออกตัดเลือนนะ น่าจะออกตัดทาร่านะ
Ally has been defeated.
มีแครี่ก็ไปตายนะครับ
ส่งออกไปแล้ว
Chiến đấu để bảo vệ.
เวียนมาแบบนี้ อุ๊ย เสียฟิก เอาจะเล่นนะฝั่งนั้น ว่าไง
Lớn nhanh như thổi.
ไม่เอาอะ อลิสไม่รู้กดล้างหรือกด น่าจะเอาฮิวใหญ่มาอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้หาจังหวะเล่นครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ขึ้นมาสะบัดครับ อู้หู อู้ป้อมใครไม่สนครับจังหวะนี้ ลงมา ลงมา ไม่กลับครับ โอ้โห เกินไปไหม ช็อตโยนครับเมื่อกี้ เล่นมันมือเกินนะ ถ้าถอยก็รอดนะผมว่าเมื่อกี้ ดันไม่สู้ เสียชัตดาวน์มาเลย ฝ่ายตรงข้ามก็ตายสี่อ่ะ อันนี้ป้อมในก็ไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะ
Chiến trường thẳng tiến.
เกิดมาเพื่อนเอาดาร์กนะครับ นี้น่าจะเอาได้นะ เพราะว่าเว็บเราสูงครับ เราก็มาฟาร์มต่อเลย ให้เพื่อนตีไป อันนี้อาญานี่มาอยู่กับเราเลยนะครับ อาเรียนไปครับตัวเดียว 2 เอลวีล่าห้าวแบบนี้ว่าไง เรียบร้อย โอ้โห มาได้ไงเนี่ย ฝั่งนั้นได้มังกรนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฝั่งเขาตาย2ครับ น่าจะขึ้นบ้านได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย2นะฝั่งนั้น นี่รอจังหวะครับปามือโดนแครี่ โอ้โห ดูครับดูสะบัดแต่ละที มือว่าวแล้วครับ เรียบร้อย โดนป้อมตี แต่อย่าตายเยอะนะครับ อาจไม่ได้เหรียญทองนะ เคียวมาแล้วไม่กลัวนะครับ ก็จะขึ้นมาได้นานอีกนิดนึงนะได้เคียว คลิปตีป้อมนะครับ ไม่ไปกันนะครับ <laughs> ปล่อยตีเลยครับ ว่าไง เอา แข็งสวงครับ ตายหมด
Chiến trường thẳng tiến.
โอ้โห อะไรวะนั่น ก็มาฟาร์มต่อครับ อันนี้คลิปจะเข้ากลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี้หาจังหวะครับ
An enemy has been defeated.
โดนลัดไปนะครับ สะบัด สะบัด สุดยอด โอ้ยเฮ้ย เยอะจัด เยอะจัด อันนี้เยอะเกินนะไม่ไหว ลงมาก่อนนะ อันตีหมด นี้ดูเหมือนเขาจะสวนได้นะครับ ดู แต่ทาร่ายืนนานจัดอะ บอกเลย โกงมากนะทาร่าแบบนี้ เนี่ยโดนอเลียนละลายนะ
Has been destroyed.
ฝั่งนู้นนะเนี่ยไม่มีตัวตีแทงเข้านะ ฝั่งนั้นเป็นเวียนนะ ละลายน่าจะมีแต่อาเรียนน่ะแต่น่าจะใช้เวลานานครับโดนเราฟรีตายก่อนนะ อันนี้ดาร์กก็จะเกินนะครับเป็น ดาร์ก12 นาทีนะ ดาร์กตัวนี้สำคัญนะครับ ดาร์ก12 นาทีเนี่ยเป็นตัววัดเอาก็อดสไลเยอร์ ไม่กล้าเล่นนะฝั่งนั้น อันนี้ปามือเช็คไปครับ นี่ปิดนะปิดหลัง นี่แหวนห้าวมาแบบนี้ โดดลงมาครับโอ้โห
You have defeated an enemy.
ตายอีกแล้ว จะรั่วเลย
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ดูเหมือนฝั่งนั้นเนี่ยสวนนะเหมือนจะเพลียนะทรงนี้ โอ้โห 3-3 ครับตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ 3-2 นะครับ โอ้โห ไม่ไหวเหมือนกันครับฝั่งนั้น นี่ก็ก๊อตจะเกิดนะครับก๊อต15
Chiến trường thẳng tiến.
อันนี้เราพร้อมเล่นแล้วนะเรามีเคียวแล้ว อันนี้พร้อมใส่สุดนะครับ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
ฟาร์มหาตังค์ครับซื้อโอมิงอาร์มซื้อดาบแดงนะ
Lạc thân, rồi ta sẽ tìm được nàng.
ทาร่าดันส่งครับบน โอ้ซิลฟูมาแบบนี้ รอดไหม เรียบร้อยครับได้ชัดดาว มาตีดาร์กต่อนะ โอ้อันนี้ไม่รู้ว่าจะไหวไหมเรียนเราน้อยเลยเกิน อารีนมาครับ ไปสะบัดช่วยนิดนึงครับ ลีครับไม่ไหวครับเลือดจะหมด ตายไม่ได้นะช่วงสำคัญ สกอร์เราก็ปาไป15ตาย4ช่วย10แบบฆ่าไป15ตัว ก็เหลือเวียนตัวเดียวครับน่าจะขึ้นบ้านได้สบายครับ
Ultimate.
ฝั่งนู้นเกิดแล้วนะ เพื่อนก็ตีป้อมครับ เรียบร้อยคิวสุดท้ายมาเทมนะครับ อันนี้ น่าจะได้2ดาวนะค่าเยอะขนาดนี้ รอดูนะครับว่าจะได้ไหม แต่ผมว่ายังไงก็2ดาว เอาไปเล่นตามกันได้นะครับ นี่เรียบร้อยครับเหรียญทอง2ดาว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์ไว้นะครับผมกดไลค์ด้วย นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แหล่ง10ดาวนะครับ บ๊ายบาย
Là để bảo vệ.